กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องวิลัยให้โชคทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ สว่างกันแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศเช้าของวันจันทร์ที่ 3 เดือนพฤศจิกายนครับ 2568ครับแป๊บเดียวนะครับ เดินทางมาถึงวันที่ 3 กันแล้ว พฤศจิกาท่านว่าใกล้จะสิ้นปีกันแล้ว อีกบ่ดนบ่นานนะครับแป๊บเดียว ไวเหมือนโกหกจริงๆนะครับ สำหรับวันเดือนปี จะเข้าปีพุทธศักราชใหม่อีกแล้วนะครับ 2569 ครับ ก็เฮาก็มานะครับเช็คเบิงอายุเจ้าของ <laughs> เช็คเบิงอายุลูกหลานนำแอดวิไลกับว่าแอดวิไลแป๊บเดียวนะครับก็บ่ถือว่าแป๊บเดียวนะครับ FC เดินทางมาคนเฮาอายุนะครับ ถ้า50กว่าปีขึ้นไปแล้วนี่ก็เอา ถือว่า ถ้าแม่นเปรียบใส่ดวงตะเว้นดวงตะวันนะครับก็คงจะเป็นช่วงบ่ายๆไปแล้ว นะครับบ่ายสอง ประมาณนั้นนะครับ อาจารย์อากาศนั่นคือเป็นเรื่องของวันเวลานะครับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับเป็นเรื่องของวันเวลา นะครับคนเฮาเกิดมาทำมาหากิน เบิ่งแล้วก็คือจังกับนกนะครับเนี่ยนกห้องจิบจับจิบจับนอนอยู่ต้นโม่งต้นสมโม่งนี่ครับ จะนอนอยู่นี่ เนี่ยเพิ่งกำลังจะเริ่มออกห้างนะครับเนี่ย นกกระจอกเนี่ยครับนี่หลาย ครับมีนกเขาด้วยนอนอยู่นี่นะครับเนี่ยเสียงเพิ่นจ้อแจ้จ้อแจ้ นะครับเป็นร้อยนะครับเนี่ยนอนอยู่ต้นสมโม่ง นะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศเอ็ดวิไลเอาให้เบิ้งนะครับมืดครึมนะครับทางด้านทิศตะวันออกนะครับเนี่ย ถือว่าบรรยากาศ ปกคลุมเหมือนจะมีฝนนะครับเนี่ย มืดครึมกันเลย ทางทิศตะวันตกก็คือกันนะครับ เป็นเมฆเกาะกลุ่มบางๆ แต่ว่ามืดครึมนะครับ ปวดน้องนก จะนอนอยู่นี่นะครับ FC ครับการทำมาหากินการดำรงชีวิตไผมั่นสู่กันต่อไปนะครับให้กำลังใจกันนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านนะครับให้กำลังใจกันต่อไปสู่กันต่อไป ทำมาหากิน นะครับ การดำเนินชีวิตเขาก็ต้องไปต่อนะครับสู่กันต่อไป นะครับ ครับเช้านี้จะเป็นคลิปที่2นะครับเป็นแนวทางของน้องชมพู่นะครับบ้านทุ่งนะครับ นี่ก็ ตัวอย่างงวดที่ผ่านมานะครับเอามาให้ FC ได้เบิ่งกันนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับวิ่ง0กับ6แนวทางบนล่าง เลขวิ่งบ่เข่านะครับแต่ว่าชุดจับคู่ของน้องชมพู่เข่านะครับ8998บนนะครับเนี่ย8998 76 67 68 86นี่มีนะครับเนี่ย เกียบมันแตกบนล่างนะครับ FC แนวทางของน้องเข้าเป็นตัวกลับนะครับนี่8998บนนะครับเข้าเป็นตัวกลับนะครับ ชุดจับคู่นะครับน้องชมพู่ ครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับ เข้าเป็นตัวกลับก็ถือว่าเข้าละครับ FC เพราะว่าน้องวงกลมเลยนะครับ8998นะครับ ตัวที่น้องวงกลม ตัวรองคือ66นะครับ น่าเสียดายเก็บแตกบนล่างนะครับ ชุดล่าง78อันนี้มีแต่68นะครับ78 87นะครับมาเบิ่งกันครับงวดนี้ เทียบว่าเป็นการเสียเวลานะครับน้องชมพู่ได้มาแล้วงวดนี้นะครับมาติดตามกันต่อ16พฤศจิกายน น้องชมพู่ ตอนนี้นะครับก็ เกี่ยวเข่าหลายแล้วนะครับ FC เริ่มเกี่ยวเข่ากลางนะครับ16พฤศจิกายนตั้งน้อยกับนาบ้านแอดวิไลก็เต็มด้วยเข่าแล้วครับเนี่ย เดินค่อนกีดนะครับหน้าบ้านคงจะเต็มด้วยเข่าตอนนี้ก็เริ่มมีทยอยมาตากแน่แล้วนะครับ น้องชมพู่นะครับ ครับงวดนี้นะครับน้องชมพู่ได้เลขวิ่งมานะครับ โอ้ ยังคงอยู่ตัวเก่าตัวเดิมก็คือยังอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวเก่าตัวเดิมจะเป็นตัวใดมาเบิ่งกัน วิ่ง น้องชมพู่วิ่งมาที่0กับ9ครับงวดนี้ ปรากฏว่าเก้ายังคงอยู่ ขออภัยครับ0ยังคงอยู่นะครับ0ยังคงอยู่9มาแทน6 9มาแทน6แนวทางของน้องจะเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่าง เป็นบนล่างนะครับ งวดที่แล้วนะครับมี8ชุดนะครับงวดที่ผ่านมามี8ชุดงวดนี้ แอดวิไลเช็คเบิ้งนะครับ1 2 3มี7ชุดนะครับ7ชุดนะครับ เริ่มจากกันเลยนะครับ96 99แล้วก็76 76 79ต่อไปครับ06 09ครับ แล้วก็00มี7ชุดนะครับวันนี้มี7ชุดนะครับFC แคปหน้าจอกันเลยนะครับ น้องชมพู่นะครับ ครับเราจะมาเบิ่งตัววงกลมกันนะครับมาดูตัววงกลมนะครับว่าน้องจะวงกลมเป็นตัวใดนะครับ วิ่ง0กับ9นะครับ น้องชมพู่วงกลมครับคือ96 99แล้วก็09ครับ ตัวรอง คือ06ครับน้องวงกลมให้3คู่แล้วก็กับตัวรอง1คู่นะครับก็คือ96 99 09อย่าลืมว่าแนวทางของน้องชมพู่จะเป็นบนล่างนะครับตัวรองคือ06น้องสรุปแล้วนะครับถือว่ามาคลิปเดียวจบ สรุปวันที่ ครับสรุปให้วันที่3ครับมื้อนี้เสาร์วันที่3วันที่3เดือนพฤศจิกายน68สรุปให้แล้วนะครับแคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่เลยนะครับแคปหน้าจอกัน สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า FC กันไป มักชอบตัวเลขแนวทางของน้องชมพู่นะครับฝากแชร์ไปนะครับจากลากันไปให้ที่ทั้งช่องยูดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ